สวัสดีครับ วันนี้ก็มาขออนุญาตรีวิวรถสามล้อไฟฟ้าที่ผม ประดิษฐ์และดัดแปลงขึ้นมาเองแล้วก็ขายเองนะครับ รถคันนี้ดัดแปลงมาจากโครงจักรยานนะครับ โดยการเอามอเตอร์กับแบตเตอรี่มาใส่แล้วก็ออกแบบให้มันดูน่าใช้ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่รถที่ผลิตมาจากโรงงานนะครับ บางจุดบางตำแหน่งอาจจะดูเก็บงานไม่ค่อยจะเนียนตาหรือเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับ จดทะเบียนไม่ได้นะครับสำหรับรถคันนี้ ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้านะครับ เป็นมอเตอร์ขนาด 48 โวลต์ 800 วัตต์นะครับ แบตเตอรี่เป็น แบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ 48 โวลต์ 15 แอมป์ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ ขณะไฟเต็มนะครับ ใช้เกียร์ 3 ความเร็วอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้ GPS จับนะครับ ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ประมาณ 30 กิโลนะครับ ระบบไฟส่องสว่าง ไฟเลี้ยว ไฟท้าย ไฟเบรก ไฟผ่าหมาก แตรมีให้ครบนะครับ แล้วก็มีเบรกมือ กันรถ ไหลเวลาจอดด้วยนะครับ ยางหน้าเป็น ขนาด 12 นิ้วแบบไม่มียางในนะครับ ยางหลัง เป็นขนาด 14 นิ้วแบบมียางในใช้ยางในท้องตลาดบ้านเราทั่วไปนะครับ มีกระบะไว้ใส่ของบรรทุกได้ประมาณ 60 กิโลนะครับ แล้วก็ ไฟนะครับ หน้าจอแสดงสถานะไฟอาจจะดู ราคาถูกๆ แล้วก็กองแกงหน่อยแต่ก็พอใช้ได้นะครับ ระบบ โช้คกันสะเทือนโช้คหน้าเป็นแบบของมอเตอร์ไซค์นะครับ โช้คหลังเราให้ไป 4 ตัวเพื่อการทรงตัวที่ดี นะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่รับชม